สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเชื้อไวรัส จุดประสงค์การเรียนรู้อนุบาล1เล่าเรื่องราวจากนิทานด้วยประโยคสั้นๆได้ และบอกจำนวนสิ่งต่างๆไม่เกิน5สิ่งโดยการนับค่ะ อนุบาล2เล่าเรื่องราวจากนิทานด้วยประโยคต่อเนื่องได้ และบอกจำนวนสิ่งต่างๆไม่เกิน10สิ่งโดยการนับค่ะ และพี่อนุบาล3เล่าเรื่องราวจากนิทานได้ต่อเนื่อง และบอกจำนวนสิ่งต่างๆไม่เกิน20สิ่งโดยการนับค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปโรงเรียนสอนเชื้อไวรัสกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลย ณ โรงเรียนสอนไวรัสแห่งหนึ่ง มีเหล่าไวรัสเด็กมากมายมาเรียนรวมกันที่นี่ และโรงเรียนแห่งนี้มีครูไวรัสคอยสอนเจ้าไวรัสเด็กทั้งหลายเพื่อไปยึดครองเมืองแสนสุข ครูบอกว่าคนในเมืองจะไม่เห็นพวกเรา ไวรัสอย่างเราสามารถซ่อนตัวได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นประตู โทรศัพท์ แก้ว หรือช้อนส้อม เมื่อผู้คนในเมืองมาสัมผัสของที่เราซ่อนตัวอยู่ ไวรัสอย่างพวกเราก็จะเกาะไปบนมือคนนั้น และเมื่อคนนั้นใช้มือไปสัมผัสที่ตา จมูก หรือปาก พวกเราก็จะสามารถเข้าไปในร่างกายของคนนั้นได้ เมื่อไวรัสอย่างพวกเราเข้าไปในร่างกายของคน คนคนนั้นก็จะป่วย ถ้าหากผู้คนล้มป่วย ไวรัสอย่างพวกเราก็จะยึดครองเมืองแสนสุขได้ ครูเตือนไวรัสเด็กว่า ไวรัสอย่างเราห้ามใกล้สบู่ อีกอย่างที่ควรรู้ ห้ามไปใกล้แอลกอฮอล์ เช้าวันรุ่งขึ้น เหล่าไวรัสได้เดินทางมาถึงที่เมืองแสนสุข ไวรัสหนึ่งตัวซ่อนที่ของเล่น เด็กๆมองไม่เห็น เผลอจับแน่นอน ไวรัสสองตัวซ่อนที่ประตู เด็กๆไม่ทันดู เผลอจับแน่นอน ไวรัส3ตัวซ่อนที่รถเข็น เด็กๆมองไม่เห็น เผลอจับแน่นอน ไวรัส4ตัวซ่อนที่ไม้ถู เด็กๆไม่ทันดู เผลอจับแน่นอน ไวรัส5ตัวซ่อนที่เซเว่น เด็กๆมองไม่เห็น เผลอจับแน่นอน ตอนนี้เหล่าไวรัสก็ได้ซ่อนตัวอยู่ทั่วเมืองแสนสุข เมืองแสนสุขจะเป็นอย่างไร มาติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ มาดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะ คุณครูจะมีแผนที่เมืองแสนสุขให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆตามหาไวรัสที่ซ่อนตัวอยู่ เด็กๆแต่ละระดับชั้นจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ของอนุบาล1นะคะ คุณครูจะตามหาไวรัสสีเหลืองนับ 1 2 3 นับได้ 3 ก็จะเห็นเลข 3 นะคะ ให้เด็กๆเอาดินสอมาเขียนลากตามเลยนะคะ พี่อนุบาล2และพี่อนุบาล3นะคะ คุณครูก็จะมีแผนที่เมืองแสนสุขให้แบบนี้เลย แล้วเด็กๆก็นับนะคะ ไวรัสที่ซ่อนตัวอยู่แต่ละสีเลยนะ อย่างคุณครูนะคะ นับสีเหลืองได้ 7 คุณครูก็จะเขียนเลข 7 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมเล่าเรื่องราวจากนิทานให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ